นี่นางเอ๋ย แกป้อนข้าวคุณหนูเสร็จหรือยังฮะ แล้วไหนข้าวของฉันล่ะ เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยสนใจฉันเลยนะ เดี๋ยวสักพักท่านชายทัศจะมาหาฉันแล้ว ฉันจะต้องทำอย่างไรดี
แต่งตัวให้งามเจ้าค่ะ
วันนี้การแต่งตัวของฉันเป็นอย่างไรบ้าง
ก็น่ารักเจ้าค่ะ
น่ารัก เรารักไหม
ท่านชายทักคงจะรักค่ะ
นี่ ถึงเธอจะเป็นแค่บ่าว แต่เธอก็ควรห่วงฉันบ้างนะ ท่านชายทัศน์อาจจะนิสัยไม่ดีหรือเจ้าชู้ก็ได้ โอ๊ย ไม่ใช่สิ ตอนนี้ตัวต้องไม่ตอบแล้วก็ร้องไห้ไปหวีผมไปแบบเหมือนชีวิตตัวเองรันทดอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดีนะ
ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราหิวน้ำแล้วอะ ตัวไปซื้อให้เราหน่อยได้ไหม อะ แต่ว่าอย่าลืมซื้อของตัวด้วยนะ เราเลี้ยง
โอเค